เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน นายพัชรพัชร์ ศรีธัญญนนท์ นายอำเภอบางละมุง ได้สั่งการให้นายคำไพร เหลาแสน ปลัดอำเภอบางละมุง นำกำลังเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอบางละมุง บุกจับกุมร้านลักลอบจำหน่ายน้ำกระท่อมต้ม สี่คูณร้อย ซึ่งตั้งอยู่ในซอยหนองพังพวย หมู่ เจ็ด ตำบลบางละมุง อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ได้ของกลางเป็นน้ำกระท่อมต้มจำนวน สองร้อย ขวด ถังแก๊สขนาด สิบห้า กิโลกรัม หนึ่ง ถัง และอุปกรณ์ในการต้ม สืบเนื่องมาจากได้รับการร้องเรียนจากประชาชนในพื้นที่อำเภอบางละมุง ว่าร้านดังกล่าวลักลอบจำหน่ายน้ำกระท่อมต้ม สี่คูณร้อย โดยเปิดให้บริการในลักษณะคล้ายร้านเหล้านั่งชิล หลังรับแจ้งเบาะแสจึงนำกำลังบุกไปจับกุม แบบที่เจ้าของร้านและลูกค้าไม่ทันได้ตั้งตัว พบเปิดเป็นร้านขายของโชห่วย มีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ให้บริการ มีกลุ่มวัยรุ่นทั้งชายหญิงกว่า สามสิบ คน นั่งกระดกดื่มน้ำกระท่อมต้ม เคล้าคลอเสียงเพลงอย่างเพลิดเพลินสุดชิล อย่างโจงครึ่ม โดยไม่เกรงกลัวกฎหมาย เจ้าหน้าที่จึงได้เข้าทำการตรวจสอบด้านหลังร้าน ซึ่งเป็นโกดังสังกะสี พบตู้แช่น้ำแข็ง ภายในตู้แช่น้ำกระท่อมต้มไว้ เตรียมพร้อมให้บริการกับวัยรุ่นนักดื่ม จำนวน สองร้อย ขวด และอุปกรณ์ในการผลิตต้มอย่างครบวงจร จึงได้ตรวจยึดไว้เป็นหลักฐาน โดยมีนายเอก นามสมมุติ อายุ สิบเก้า ปี เป็นพนักงานขายให้กับลูกค้า เบื้องต้นจึงได้ควบคุมตัวนายเอก พนักงานขาย พร้อมของกลางน้ำกระท่อมต้ม สี่คูณร้อย และอุปกรณ์การผลิต ส่งพนักงานสอบสวนสภ.บางละมุง เพื่อดำเนินคดีตามกระบวนการทางกฎหมายต่อไป ทั้งนี้นายพัชรพัชร์ ศรีธัญญนนท์ นายอำเภอบางละมุง ยังฝากเตือนกลุ่มพ่อค้าแม่ค้า ที่ลักลอบจำหน่ายน้ำกระท่อมต้ม สี่คูณร้อย ในพื้นที่อำเภอบางละมุง ให้เลิกโดยเด็ดขาด รวมถึงหากประชาชนมีเบาะแส จุดที่ลักลอบจำหน่าย สามารถแจ้งเบาะแสได้ที่อำเภอบางละมุง ทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอบางละมุง จะลงพื้นที่กวาดล้างและจับกุมดำเนินคดี เพื่อตัดวงจรมอมเมาเยาวชนให้สิ้นซากต่อไป
อยู่นี่แหละที่ ทำงานอยู่แถวๆนี้แหละทำงานทำงานโรงงาน โรงงาน